สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่านะคะ กับแม่ใหย่ทองม้วนจ้า แม่ใหย่ทองม้วนไปย้อมผมดำมาจ้า ผมก็เลยดำนะคะ ฮัลโหล 大家好，又見到金婆婆啦。金婆婆染咗頭髮啊，今日轉下啦啊，覺得肥咗啊。今日靚女啊，今日 sexy 啊，話俾你聽啊，今日 sexy 啊。วันนี้ก็จะเซ็กซี่นะคะ วันนี้มาทำอะไร วันนี้จะมากินกล้วยหอมทอดจ้า กล้วยหอมทอดจ้า มาทำให้ดูแล้วนะ ลงวิดีโอทีแรกว่า ที่แรกทำให้ดูนะ ทอดสามชิ้น ทีนี้กะว่าจะใส่ไข่จะใส่เนยแล้วเอาไปเข้าตู้อบ ทีนี้ไม่ได้อบจ้า เพราะว่า เพราะว่าเสียดายน้ำมัน ไหนๆก็ทอดแล้วก็เลยทอดหมดไปเลย ก็ได้จานเบ้อเร่อเบ้อท่านี่ละจ้า เนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ละจ้า มันกรอบนอกนุ่มในจ้ะพี่น้อง กล้วยหอมทอดทำง่ายๆจ้า ลงคลิปแล้วนะ ลงคลิปบอกวิธีทำแล้วส่วนผสมอะไรทุกอย่างลงในนั้นแล้วนะ รับรองนะไม่ผิดหวังนะ ลองไปทำกินดูนะ จะบอกให้นะ อร่อยเลยนะสูตรนี้นะ เนี่ย ถ้าตามบ้านนอกนะทำขายได้จ้ะไม่เป็นไรจะขายให้คนบ้านนอก <laughs> ขายขายให้คนบ้านนอกด้วยกันเองเนี่ยกินนะทำกินเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อร่อยจ้า เนี่ย ตอนนี้ยังอุ่นๆอยู่ มันไม่อุ่นเท่าไหร่แล้ว แต่มันยังกรอบอยู่นะ เพราะว่าใช้แป้งทอดกรอบแบบแป้งโกกิจ้า ใช้แป้งโกกิเด้อ ไอ้แป้งโกกิมันจะกรอบนานจ้ะ เนี่ยอร่อยมากเลยจ้ะ ทำกินได้จ้ะ จะทำขายก็ได้นะ ตามบ้านนอก แนะนำตามบ้านนอกอะนะ พูดถึงบางทีกินแต่กล้วยน้ำว้า กล้วยกินแต่กล้วยน้ำว้าทอด บางทีก็เบื่อ บางทีนึกจะอยากทำกล้วยหอมบ้างสูตรเนี้ย ทำแบบเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะ ทอดนะ อร่อย ทำขายได้จ้ะตามบ้านนอกนะ สูตรนี้อร่อยแล้วจ้ะ มันจะกรอบนอกนุ่มใน ถ้าเอาไว้นานมันก็จะนิ่มหรอกนะ พูดถึงนะ มันเหมือนกล้วยทอดนั่นแหละ มันเหมือนกล้วยทอดกินแล้วมันก็เหมือนกล้วยทอดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีความหอมของกล้วยหอมนะ อร่อยจ้า 呢個炸香蕉餅啦，整俾大家睇嘅啦，炸香蕉餅啊，一流啦㗎，好好食啊，好好味，出邊啊脆，入邊啊腍嘅。嗱，我炸咗一陣啦，而家佢仲脆緊嘅啊！呢個咧做法又好簡單，啊，可以整嚟食噶啊！因為咧有啲人咧唔識啊，唔識整嗰啲香蕉，淨係就咁食，可以整餅噶啊，當啊小食啦咁樣啊。你溝溝嗰啲誒，我講嗰調味料俾大家睇啊，自己啊咩啦，好好食噶，出邊佢又脆，入邊佢又腍，佢又香。嗱，好好食啊呢個，佢係唔同 pancake 噶吓，佢係好食過 pancake 噶，因為佢有啲香蕉味，我落咗奶落去，落呢誒普通嗰啲飲嗰啲奶唔甜嗰啲奶，就冇咁流嘅。如果你落嗰啲誒椰汁咧，就比較流得滯啊。ถ้าเราใส่ใส่กะทิเข้าไปแล้วมันจะมันจะมันจะเลี่ยนจ้ะ ถ้าทำกล้วยหอมนะ อ่า ถ้าเราใส่นมจืด นมที่ไม่หวานนะนะ นมที่เด็กกินนมที่ไม่หวานนะ เราผสมไปอ่ะ ผสมกับแป้งใส่กล้วยหอมเข้าไปใส่เครื่องทุกอย่างผสมเข้าไปน่ะ ใช้นมจืดจ้ะ อย่าไปใส่กะทินะจ๊ะ ใส่กะทิแล้วมันจะเลี่ยนจ้า เพราะมันเป็นกล้วยหอมกล้วยหอมแล้วมันมันจะหวานกว่ากล้วยน้ำว้านะพูดถึงอะนะ แล้วมันมีความหอมถ้าไปใส่กะทิเข้าไป แล้วมันจะยิ่งเลี่ยนจ้ะ ต้องใส่นมจืดนะจ๊ะ วิธีนี้ทำกินไม่ผิดหวังจ้ะนาบอกเลยถ้าอร่อยก็จะบอกนะ ถ้าไม่อร่อยก็จะไม่ลงคลิปให้ดูก็จะไม่พูดว่าอร่อยนะ เดี๋ยวเอาไปทำตามแล้วไม่อร่อยก็จะมาด่ากันนะพี่น้องนะ 如果介紹啲人咧，佢好食我就話好食，如果唔好食我就話唔好食。如果你有啲人咧，又跟住做咧係唔好食就話我噶啦，係咪先？不過個個人都口味都唔同噶啦。多數啊，啲泰國人都係食咁樣甜味噶啦。嗱，你溝粉嗰陣時，你可以試味，你落啲糖落去，落啲砂糖落去，你可以用啲手指啊，篤一篤攞嚟試下味，睇夠唔夠甜。唔夠甜就加，夠甜就唔使加。哇，好好食啊，好好味啊！出邊啊炸咗一陣啦，而家仲脆緊啊，你話啦。เนี่ยทอดไว้สักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันก็ยังมีความกรอบอยู่นะ พูดถึงอ่ะนะ ใช้ได้นะเนี่ยอร่อยนะ เนี่ยแนะนำไว้เลยนะ ไม่ผิดหวังนะ ทีแรกว่าจะใส่ไข่เข้าไปด้วยแล้วก็ใส่เนยเข้าไปด้วยจะเอาไปเข้าตู้อบจะอบทำเป็น ทำเป็นขนมปังเอ่อขนมเอ่อเค้กอบนะ จะทำแบบอบแล้วไว้กินตอนเช้าอาหารเช้าแต่ทีนี้ ไปไปมาเสียดายน้ำมันไหนๆก็ทอดแล้วก็เลยทอดซะหมดเลยก็ได้จานเบ้อเร่อมาท่า จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> กินหมดนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะแป้งเยอะนะ จะลดความอ้วนอยู่ มันอร่อยเนี่ยทำยังไงจะกินหมดแล้วเนี่ยถ้ามีคนเด็กๆมาเยอะๆก็จะได้กินกัน จะแย่งกันกินก็หมดนะเนาะก็กินคนเดียวจะไปหมดได้ยังไงอ่ะ โอ้ยก็ยันติมเสกตาสายอ่ะเรียกว่า <laughs> 食食晒呢個就好肥噶啦，好多粉噶啦 แป้งก็เยอะความหวานอีก ว่าจะลดความอ้วนก็ลดไม่ได้สักทีพี่น้องเอ้ยก็กินกินกินวันๆก็กินกิน พอทำคลิปก็กินนะพี่น้อง กินมื้อหนึ่งก็ สองเวลา เนี่ยกินแล้วมันก็อร่อยนะ มันอร่อย เก็บไว้กินเรื่อยๆจ้ะกินทีเดียวไม่หมดหรอกเนี่ยมันเยอะมันจะกี่ชิ้นเนี่ย ถึงนะเปล่ายี่สิบชิ้นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ยยี่สิบชิ้นได้ มันอร่อยเพราะว่า เวลาบี้บี้กล้วยหอมน่ะบี้พอแตกพออย่าไปบี้จนเละตุ้มเป๊ะล่ะอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เวลาเอาเราเอาส้อมเนี่ยบี้ เอาส้อมอ่ะบี้กล้วยหอมเอาที่ว่ากล้วยหอมที่สุกงอมจัดๆนะ เอาให้สุกงอมไปเลย ซื้อกล้วยหอมมาสุกงอมจัดๆอ่ะ ทีนี้เอาช้อนเอาช้อนอ่ะ บี้บี้พอแตกพอบี้พอแตกพอมันมีเม็ดเม็ดอ่ะอย่าไปทำให้มันเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวทอดออกมามันเละเกินมันไม่สวยจ้า ทอดกำลังเนี้ยกำลังดีมันมันมีเนื้อเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยเราบี้ไม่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 แหลกมากใช่ไหมล่ะ มันยังมีเนื้อมันยังมีเนื้ออ่า กล้วยหอมให้เรากินใช่ไหมล่ะ มันก็จะอร่อยจ้ะ บอกเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะ กินไปด้วยก็บอกสูตรไปด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่ามันอร่อย ทำขายได้นะเนี่ยรสชาติโอเคจ้ะและรสชาตินี่อร่อยเลยแหละ ถ้าตามบ้านนอกนะทำขายได้จ้ะแต่ว่า มันเสียเวลาทอดมันมันจะทอดนานหน่อยเพราะว่าเราเราต้องใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟกลางไฟอ่อนนะค่อยๆทอดไปนะอย่าไปรีบร้อนนะ โอ้ยอร่อยหอมมัน ใส่กลิ่นวานิลาไปด้วยนิดนึง ใส่เกลือนิดๆใส่น้ำตาลเข้าไปชิมผสมแป้งแล้วก็ชิมดู ว่ามันหวานพอไหม เดี๋ยวยังไม่สิ้นเดือนแล้วก็ เสียตังค์อีกแล้วนะเสียตังค์อีกก้อนหนึ่งแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่เดือนที่แล้วเสียตังค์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  เสียตังค์เสียตังค์เสียตังค์ เดือนที่แล้วเขาว่าจะล็อกดาวน์ไง ก็ทีนี้ก็ไปตุนอาหารไว้เต็มบ้านไปหมดทีเนี้ย ทีนี้ก็ทยอยกินแล้วทีนี้ไปซื้อของมาเยอะไปซื้อไปหลายหมื่นเนี่ยซื้อของมาตุนไว้อะนะ พอมาเดือนนี้ยังไม่สิ้นเดือนเลยเนี่ยก็เสียตังค์อีกแล้ว เสียตังค์อะเออเสียตังค์อีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันไม่มีไม่มีที่ว่าจะได้แล้วเก็บไว้ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีจ้ะ ไปให้คนอื่นเขาก็ต้องซื้อของซื้ออะไรเนี่ยดวงมันเป็นอย่างนี้น่ะ น่าเบื่อหน่ายเหลือเกินเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงสินะ ตั้งแต่เกิดมามันเป็นอย่างนี้นะอ่ะ มีคนมายืมเงินมีแต่คนมายืมเงินนะแต่ไม่เคยคืนเลยไม่เคยได้คืนสักรายนะจะบอกจริงๆนะเนี่ย บางคนบอก ไม่มีจริงๆถึงจะมายืมมาอะไรไอตอนยืมมันก็อยากจะได้ใช่ไหมล่ะ ไอตอนได้แล้วไอตอนที่ตัวเองมีก็ไม่อยากจะคืนเพราะอะไร เพราะตัวเองได้มาทำงานเหนื่อยใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ไม่อยาก จะเอาเงินมาออกไปใช้หนี้เขาเพราะว่าตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองกว่าจะทำงานได้เนี่ยตัวเองเหนื่อย ทีนี้ต้องเอาไปใช้หนี้เขาทีนี้มันมีความรู้สึกว่า มันขี้เหนียวอ่ะใจมันขี้เหนียวอ่ะจ้ะ มันไม่อยากคืนจ้ะทีนี้มันมันเป็นอย่างนี้นะความรู้สึกอ่ะนะ พูดถึงคนที่ไม่อยากไม่อยากจะคืนนะนะเพราะเพราะเพราะความเสียดาย อีตอนไปยืมเขาเนี่ยอยากจะได้อ่าแต่อีตอนใช้เนี่ยไม่อยากจะใช้หรอกเอาจริงๆถึงไม่อยากให้ยืมเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่ให้ใครยืมแล้วนะจะบอกให้นะคือญาติพี่น้องจะให้ก็ให้ไปเลยนะคือจะให้ก็ให้ไปเลยหรอกไม่เป็นไรหรอก ไม่อยากให้ใครมาเอ่ยปากยืมนะพูดถึงอะนะเพราะว่า ยืมแล้วแต่ละคนเนี่ยมันไม่เคยได้คืนสักทีกี่รายแล้วที่ยืมมาเนี่ยไม่เคยได้คืนนะที่พูดนี่นะไม่เคยได้นะพูดถึงนะไม่เคยได้คืนนะ แต่ว่ายืมไปแล้วสัญญาว่าจะจะใช้ ตอนไหนอะไรก็ว่าไปที่เคยสัญญาไว้ละ อาอาจจะยืมปีหนึ่งอ่าเดี๋ยวคืนนะ หายไปเลย ไอ้คนมา ยืมตังไปออกลูกไปผ่าออกไปผ่าออกยืมตังก็หลายหมื่นนะนะไปผ่าออก ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนู่นนั่ง อ่าลูกจะออกเนี่ยไม่มีเงิน เอามายืมไปหลายหมื่น หายไปเลยสามสิบปีนู่น <laughs> จนกระป่านนี้ยังไม่ได้คืนหายไปเลยทีนี้เป็นเป็นว่าไม่รู้จักกันไปเลยก็ถือว่าทำบุญไปเถอะนะ คือไอ้ที่สำคัญนะคือมันบอกว่าจะให้คืนมันมันไอ้คำคำพูดที่ว่ายืมน่ะนะยืมก็คือยืมใช่ไหมล่ะมันไม่ได้มาขอใช่ไหมล่ะยืมก็ต้องให้คืนสิไม่ใช่ว่ายืมแล้วก็ไม่ให้คืนอ่ายืมก็เหมือนขออ่ะ โอ้ยพวกนี้ยืมยืมแล้วไม่ให้เหมือนก็ขอทานนะพูดถึงนะ <laughs> อาจจะพูดไปเลยนะอ่าเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้จะว่าก็ว่าไปเลยอ่ะอ่าพูดตรงๆเลยนะ ไอ้พวกที่คนที่มายืมเงินเนี่ยไม่ให้คืนมันเหมือนขอทานนะจะบอกให้นะ เออไม่ตังก็ขอทานนะจะบอกให้ ยืมยืมเงินคนคนอื่นเขาแล้วไม่ให้คืนเนี่ยมันเป็นเหมือนขอทานนะจะบอกให้ เออคนอื่นเขาไปพูดทีหลังอีกอ่ะไปพูดทางที่ไม่ดีอ่ะ แล้วก็ยังมีหน้าด้านไม่คืนอีกนะเออมันเป็นอย่างนี้ล่ะพี่น้องถึงไม่อยากให้ใครมายืมเงินเนี่ย จะร้อยสองร้อยห้าร้อยพันหนึ่งจะหมื่นสองหมื่นจะเป็นแสน ก็ไม่ไม่ต้องให้ยืมเออไม่ต้องให้ตัดปัญหาไป ถ้าว่าร้อยสองร้อยก็อยากจะให้ก็ให้พันสองพันก็อยากจะได้ก็ให้ให้ไปก็เร็วเร็วเออ มันเป็นอย่างนี้นะคนเรานะ ยิ่งญาติพี่น้องยิ่งไม่อยากคืนใหญ่เลยนะอย่าว่าแต่เพื่อนฝูงมันก็เหมือนเหมือนกันนะพูดถึงแล้วนะ ญาติพี่น้องเนี่ยไหนก็คนกันเองก็อย่าเอาเลยอ่ามันเป็นอย่างนี้นะ ไม่คืนก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ากันเองนะมันมันความคิดมันเป็นแบบนี้นะ ความคิดแล้วมันขี้เหนียวอ่ะความคิดมันขี้เหนียวในใจนะคนเรานะนะ พอไอ้ไอ้เงินที่ไอ้เงินที่ว่าคนอื่นเขากว่าจะทำมาได้นะ เขาเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้แต่ละบาทมานะกว่าจะคนอื่นจะเอ่ยปากยืมนะ เขามีน้ำใจเขาถึงให้ยืมเพราะว่าเขาคิดว่าจะได้คืนนะ ไอ้คนที่ยืมไปเอาพอมีแล้วไม่อยากจะให้คืนเพราะว่ามีความรู้สึกว่าทำงานมากว่าจะได้เงินนะกว่าจะได้เงินก้อนนี้มา โอ้มันเหนื่อยมันอะไรทีนี้ก็ไม่อยากจะคืนเขาแล้วทีเนี้ยกลัวตัวเองจะไปทำงานจะไปหาอีกจะไปหาเงินอีกอ่ะมันเป็นอย่างนี้คนคนเรามันขี้เกียจไงมันขี้เกียจด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก มันเป็นแบบนี้แหละคนนะนะ บางคนก็พูดก็พูดนะนะ ถ้าถ้ามีแล้วจะแบกหน้ามายืมทำไม อย่างงู้นอย่างนี้ พูดถึงไอ้ตัวเองเนี่ยนะไอ้ตัวเองตัวฉันเองเนี่ยนะ ฉันก็ไม่มีงานมีการอะไรทำแล้วฉันเป็นแม่บ้านธรรมดานะไอ้คนก็ก็จ้องจะมายืมแต่เงินแต่เงินเป็นเพราะฉันอยู่เมืองนอกนี่นะเขาถึงมายืมเงิน ผัวก็ทำงานคนเดียวงอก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 เออ ทำงานวันละสิบสี่ชั่วโมงพี่น้องใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านมันอยู่ไกลนั่งรถนั่งลาไปอีกอ่ะไปกลับก็ไปหลายชั่วโมงเลยเนาะ ทำงานคนเดียวหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวไหนจะแม่เขาอ่ะไหนจะแม่ยายอีกฮะ ไหนจะแม่ย่าไหนจะแม่ยายอีกต้องเลี้ยงดูอีกเออมันเป็นเวรเป็นกรรมของลูกเขยคนนี้นะพูดถึงอะนะมันเวรมันกรรมนะพี่น้องเวรกรรมนะค่อยนะเป็นคนที่สร้างเวรสร้างกรรมให้ผัวนะพูดถึงอะนะตัวเองไม่มีงานไม่มีการทำแล้วให้เขาเลี้ยงแล้วอ่ะ ก็ยัง จะมาเป็นภาระให้กับทางแม่ยายอีกต้องส่งเสียแม่ยายอีกไหนจะแม่เขาอีกแม่เขาแก่แล้วแม่เขาไม่สบายอีกพี่น้อง เออ เวรกรรมมันเป็นเวรเป็นกรรมพี่น้องเอ้ย ค่อยเนี่ยไม่รู้จะใช้เขาหมดหรือเปล่านะชาตินี้นะพูดถึงนะ <laughs> ก็ คิดว่าเขาดีกับเราอะนะเขาช่วยเหลือเราก็คิดว่า ถ้าเขาเขาเกษียณแล้วเขาแก่แล้วอะนะ ถ้าเขาว่าเขาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเดินไม่ได้เขาแก่มากแล้ว ก็กะว่าจะดูแลสามีอะนะพูดถึงอะนะก็ดูแลกันไปละจ้ะพี่น้อง มันเป็นเวรเป็นกรรมนะพูดถึงอะนะ ยังยังไงยังไงใครไม่รู้ใครก็แล้วแต่ แต่ชาตินี้มีเวรมีกรรมต่อกันก็ขอให้หมดไปในชาตินี้เด้อชาติหน้าก็จะได้เจอได้เจอกันอีกเลย ขอให้หายไปในชาตินี้แหละจะญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง อ่าญาติพี่น้องห่างๆหรือสนิทก็แล้วแต่หรือเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ที่มีเวรมีกรรมต่อกัน ขอให้สิ้นสุดไปในชาตินี้เด้อชาติหน้าขอให้ไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆจ้ะพี่น้องเนาะ ก็พยายามทำบุญทำอะไรไว้เยอะๆเนาะพูดถึงถ้ามีโอกาสก็ทำบุญ พูดถึงนะมีโอกาสก็ทำแน่นอนนะบุญน่ะ คนเราอ่ะก็มันมีบุญนะมันมีทำบุญนะมันมีทุกมันมีมันมีทุกวันนะทำบุญนะนะคือว่าบุญเนี่ยไม่ได้ไปทำกับไม่ต้องไปใส่บาตรกับพระสงฆ์ หรือว่าไม่ต้องไปทำสังฆทานกับพระสงฆ์อะไรไม่ต้องไปทำบุญถวายอะไรกับพระสงฆ์ ทำบุญกับคนก็ได้ทำบุญกับสัตว์ก็ได้ใช่ไหมล่ะหรือว่ามีที่ไหนมีตู้บริจาคเราก็อยากบริจาคไปห้าบาทสิบบาทแล้วก็บริจาคไปบริจาคให้ทางโรงพยาบาลแล้วก็อยากบริจาคไปเพราะเป็นคนที่ว่าชอบทำ เห็นตู้บริจาคเนี่ยเราก็อยากบริจาคให้เด็กที่ด้อยโอกาส หรือบางทีมีตู้บริจาคสำหรับอ่าโรงพยาบาลอ่ะ เราก็บริจาคไปจะบริจาคทุกปีเลยนะเรื่องไอ้ก็เรื่องบริจาคมูลนิธิของโรงพยาบาลเนี่ยนะ จะมีบริจาคทุกปีทุกปีเนี่ย ไอ้ทุกปีทุกปีเนี่ยก็จะมีบริจาคนะก็จะทำทุกปีเลยนะ คือตั้งแต่มาอยู่เนี่ยทำทุกปีไม่เคยขาดนะ เพราะว่าตู้บริจาคมาถึงที่บ้านจ้ะ <laughs> ตู้บริจาคเขาจะตั้งไว้ตรงตรงที่ประตูเข้าประตูที่ยามเฝ้า มันจะมีตู้บริจาคอยู่จ้า ทำแค่ไหนอยากทำแค่ไหนก็แค่นั้นแหละบุญนะเนาะพูดถึงอะนะ ไม่ได้บังคับใครให้ทำหรอกบุญนะนะพูดถึงอะนะ อยากจะช่วยเหลือเอ่อสัตว์ก็บริจาคมูลนิธิสัตว์ไป ให้ซื้ออาหารสัตว์อะไรก็ว่าไปเนาะใช่ไหมล่ะ เห็นเห็นเด็กเนี่ยซื้อขนมให้เด็กกินอย่างเงี้ยอ้าวก็มีบุญแล้วก็เป็นบุญเห็นคนแก่ก็ให้ของให้อะไรกินหรือว่าให้เงินใช้อย่างนี้มันก็เป็นบุญกุศลแล้วจ้ะพี่น้อง ใช่ไหมล่ะบุญเนี่ยมันง่ายๆนะถ้าว่าจะทำมานะ พูดถึงไม่ต้องไม่ต้องไปทำกับพระสงฆ์ก็ได้ บางคนคิดว่าทำบุญก็ต้องไปทำกับพระสงฆ์ถึงจะได้บุญเอาไม่ใช่จ้า ทำกับพระสงฆ์ก็ได้บุญทำกับสัตว์ก็ได้บุญทำกับ ทำกับคนธรรมดา อ่าจะระดับไหนก็ได้บุญเหมือนกันจะจะช่วยเหลือเขาไม่ต้องใช้เงินก็ได้บุญอย่างเราเนี่ยเราเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยเราอยู่บ้าน เราทำงานบ้านเราทำกับข้าวให้ให้ครอบครัวเรากิน อย่างนี้มันก็เป็นบุญนะพี่น้องนะอ่าเราทำกับข้าวเราอ่าบริการเขาดีเราดูแลเราเราเป็นคนดูแล เขาดีอย่างนี้เราก็ได้บุญนะอย่าว่าไม่ได้บุญนะพี่น้องนะ พูดถึงมันก็ได้บุญจ้าเพราะเพราะเรามีหน้าที่ดูแลเขาอ่ะ มันได้บุญจ้าพี่น้องอย่างนี้นะบางวันบางวันเนี่ยเราไม่กินปลาปลาสดใช่ไหมปลาที่มันยังหายใจยังยังมีชีวิตไอสัตว์ที่มีชีวิตเนี่ยเราไม่กิน เอาเราไม่กินนะอย่างวันพระวันอะไรเราเราอยากจะเว้นไปเราก็ได้บุญจ้ะพี่น้อง เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ซื้ออาหารที่มีชีวิตกินประจำประจำทุกวันนะไม่ใช่นะไม่ได้กินอาหารที่มีชีวิตเอ่อ สัตว์ที่มีชีวิต ทุกวันทุกวันนะเนี่ยไม่ได้กินเป็นอาทิตย์แล้วนะที่ว่าปลาเปอร์เนี่ยที่ว่ามันนั่นน่ะ เออ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อปลามันนึ่งแล้วนะ มีปลาทอดปลาก็ตายแล้วอย่างนี้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะไม่ ก็ถือว่าดีนะพูดถึงอะนะ ในการที่ทำบุญมันมีหลายทางมีมีมีหลายวิธีจ้ะพี่น้อง พูดถึงอะนะ โอ้ย เดี๋ยวจะเก็บไว้กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆว่างก็กิน กินไม่หมดก็แล้วไปเพราะทำไม่เยอะจ้ะทำไว้ลงคลิปแต่อร่อย เนี่ยอร่อย ทำยังไงจะกินหมดละทีเนี้ยกินคนเดียว <laughs> ทำแล้วทีนี้ก็เสียดายว่าทำคลิปทำอะไรบางที บางทีเราก็กินไม่ได้เยอะจ้ะพี่น้องบางทีอะนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่แพงไม่อะไรแล้วของพวกเนี้ย อย่าไปเสียดายมันเลย อ่ามาจ้ะเกือบลืมไปนะโอ้เกือบลืมไปจ้ะ <coughs> เราจะอวยพรสำหรับ พิเศษคือว่าพิเศษก็พิเศษนะเนาะไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกพิเศษแล้วใช่ไหมล่ะ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูกบน้อยร้อยล้าน เข้ามาเจอแม่ใหญ่ทองวันนี้แม่ใหญ่ทองไปไปย้อมผมสีดำมานะ อ๋อเปลี่ยนลุคใหม่นะจะบอกให้นะ <laughs> อ่าถ้าใครเข้ามาดูเผอิญว่าวันเกิดนะคะก็สุขสันต์วันเกิดขออวยพรให้นะสุขสันต์วันเกิด ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยค้าขายขอให้มีกำไร ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้าลา พี่ก็หยับเลยไทยอาทีนใกล้ใจอยากกินโตกำพอพอกำหยัดกำพอพอยิ้มเจ้าเถ่าฟ้าอายิ้มเจ้าห้าเซ็กเถ่าฟ้าอา อ่าสั้นลุกเลยกาอ่า สั้นลุกเลยกาหมา อ่าแหลมแรงอ่ะตากาลาพี่ก็อย่าไปไทยอาทีนใกล้ใจละอ่าอย่ากำงามจิเกสังอย่าให้ตับปิดกะฮะ 有有啲人又話，淨係祝祝福嗰啲人啊，生日咁樣，咁啊特別啊嘛。如果咪都唔叫咗特別啦，係咪先？好啦，如果你咁啱入嚟睇咧，就你又生日就祝你生日快樂啦，身體健康啦，學業進步啦，搵多啲錢啦，至緊要開開心心啊大家。好啦，再見啦大家，飲杯。好啦，時間差唔多啦，要走啦。啦，第日再見啦，ไว้พบกันใหม่นะคะ ไปละค่ะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ 再見大家，บ๊ายบาย。